สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Snowpiercer ปฏิวัติฝ่านรกน้ำแข็ง เป็นซีรีส์ในปี สองพันยี่สิบสอง ซีซั่น สาม ตอนที่ สิบ สำหรับในเรื่องนะครับ เมลานีและฮาเวียร์กำลังปรึกษากันว่าจะเอายังไงต่อ และตอนนี้วิลฟอร์ดก็หายตัวไป ทางด้านออสไวเลอร์ เขากลับมายังไนท์คาร์และบอกให้ออดรีที่นั่งเล่นเปียโนหนีไป ทันใดนั้น ทหารกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามา พร้อมด้วยการปรากฏตัวของวิลฟอร์ด วิลฟอร์ดพร้อมด้วยพรรคพวกปักหลักอยู่ที่ไนท์คาร์ เฮดวูดจึงนำตัวบอสโควิก ซึ่งเฮดวูดทำให้เขากลายเป็นมนุษย์น้ำแข็งไปแล้ว ทางด้านเมลานี เธอขอความจงรักภักดีจากรูธ ซึ่งรูธบอกว่าเธอจะทำเพื่อผู้โดยสารทุกคน ทางด้านเลตัน เขาบอกให้เบนเนตชะลอความเร็วรถไฟก่อนถึงทางแยก เบสจึงมารายงานว่าผู้คนกำลังรอฟังคำตอบจากเลตัน เลตันจึงไปพบผู้คน และบอกว่าพวกเรายังมีความหวัง ตราบใดที่ทุกคนยังเชื่อมั่นในตัวเขา ผู้คนบางส่วนจึงอยู่ข้างเลตัน ทางด้านโรส เขานำผู้คุมไปหาวิลฟอร์ด แต่โรสบอกว่าเขาจะไม่อยู่ฝ่ายวิลฟอร์ด ออสเวลเลอร์คิดจะถอนตัว เขาจึงถูกบอสโควิดโยนไปอีกฝั่ง ทางด้านอเล็ก เธอมาพบเมลานี เพราะเลตันอยากคุยด้วย เมลานีและเลตันจึงมาเจอกัน ทั้งสองต่างโน้มน้าวให้อีกฝ่ายเชื่อความคิดของอีกฝ่าย แต่ก็ตกลงกันไม่ได้ จึงแยกย้ายกันไป หลังจากนั้น เลตันจึงนำคนท้ายขบวน บุกยึดจนถึงแผนกเกษตร เพื่อครอบครองแหล่งอาหารไว้ทั้งหมด ออสเวลเลอร์จึงมาแจ้งข่าวกับเลตันว่า บอสโควิดอยู่ฝ่ายวิลฟอร์ด ออดดี้เช่นกัน เบสบอกว่าออดดี้อยู่ฝ่ายเราแล้ว ให้เชื่อมั่นในตัวเธอ ทางด้านวิลฟอร์ด ขณะที่เขาอยู่ในไนท์คาร์ ซาร่ามาพบเขา และถามว่าข้อตกลงเรื่องเลียนายังเหมือนเดิมไหม วิลฟอร์ดตอบว่าเขายืนยันข้อตกลงเดิม ทางด้านรูธ เธอแจ้งข่าวกับเมลานีว่าพวกเลตันยึดแผนกเกษตรไปทั้งหมดแล้ว เมลานีบอกว่าเธอต้องการหาคนหนุนหลังเธอ เธอจึงคิดว่าจะไปขอแรงสนับสนุนจากวิลฟอร์ด เมลานีจึงไปพบวิลฟอร์ด เธอบอกว่าเธออยากให้วิลฟอร์ดสนับสนุนเธอ วิลฟอร์ดจึงต่อรองว่าเขาต้องคุมบางแผนก เมลานีจึงตกลง ทั้งสองจึงร่วมมือกัน ทางด้านรูธ เธอเข้ามาในห้องห้องหนึ่ง ทำให้เธอได้พบกับไซที่อยู่ฝ่ายเลตัน เธอจึงคิดจะส่งข่าวไปหาเลตัน ทางด้านโรส เขาไปพบวิลฟอร์ดและเมลานี เมลานีบอกโรสว่าถ้าโรสมาอยู่ฝ่ายพวกเราจะทำให้คุม Snowpiercer ได้ ขอแค่โรสนำผู้คุมไปกันชายแดนไว้ โรสเห็นด้วย เขาจึงสั่งให้ผู้คุมไปยืนประจันหน้ากับฝ่ายเลตัน ขณะนั้นเอง เลตันได้โทรหาเมลานี และบอกว่าเขามีหนทางที่ดีกว่านี้มาเสนอ หลังจากนั้นเมลานีจึงไปพบวิลฟอร์ดและบอกว่าเธอหาหนทางจัดการเลตันไม่ได้ วิลฟอร์ดบอกว่าเขามีวิธีโดยใช้เลียนาเป็นตัวประกัน วิลฟอร์ดจึงนำเมลานีไปหาซาร่า ซึ่งตอนนั้นซาร่าอุ้มเลียนาอยู่ เมื่อวิลฟอร์ดถึงขบวนหนึ่ง เมลานีรีบปิดประตู เลตันจึงปรากฏตัวขึ้น รู้ที่อยู่ข้างนอก เธอจึงล่อบอสโควิดมาทางเธอ จนบอสโควิดชนกับตะแกรง เขาจึงสลบไป ทางด้านวิลฟอร์ด เลตันและเมลานีสั่งให้วิลฟอร์ดไปอาศัยอยู่ในรถไฟโบกี้เล็ก ที่เมลานีเอาตัวรอดมาได้ พวกเขาได้ใส่สารอาหารไว้ให้แล้ว อีกไม่กี่เดือนค่อยมาเจอกันใหม่ วิลฟอร์ดทำอะไรไม่ได้ เขาจึงเข้าไปในโบกี้ดังกล่าว เบนเนตจึงใช้รอกนำโบกี้วิลฟอร์ดไปไว้ในรางรถไฟข้างๆ แล้วก็ไปคนละทางกับ Snowpiercer หลังจากนั้น เมลานีและเลตันประกาศแก่ผู้โดยสารว่า ทั้งสองได้ประนีประนอมต่อกัน โดยพวกเขามีข้อเสนอว่า ใครที่อยากเดินทางไปกับ Snowpiercer ต่อไป ให้ไปกับเมลานี ส่วนใครอยากลองเสี่ยงไปจะงอยแอฟริกา ให้ไปกับเขา โดยให้มาที่ขบวนบิ๊กอลิส ซึ่งรถไฟจะแยกตรงทางแยกภายใน หก ชั่วโมง ที่แผนกเกษตร เมื่อผู้คนได้ยินอย่างนั้น หลายครอบครัวและผู้คนที่คิดเห็นไม่ตรงกัน ต่างบอกลากันและกัน ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างเศร้าใจ เมื่อมาถึงเวลาแยกขบวนกันแล้ว ทั้งหมดมารวมกันที่แผนกเกษตร และกล่าวอำลากันเป็นครั้งสุดท้าย รถไฟ Snowpiercer และบิ๊กอลิสจึงแยกจากกัน ซึ่งตอนนั้น เอล เจ เศร้าใจมาก เธออุ้มลูกตาของพ่อเธอ แต่มีคนมาชนเธอเข้า ทำให้ลูกตาพ่อของเธอติดคอ เอล เจ จึงตายในที่สุด ทางด้านพวกเลตัน อเล็กและฮาเวีย ช่วยกันควบคุมรถไฟ รถไฟเคลื่อนไปวนรางรถไฟด้วยความยากลำบาก เพราะรางรถไฟสภาพไม่ดีนัก พวกเลตันก็ตกใจกลัว กลัวว่าหัวรถจักรจะตกราง อเล็กและฮาเวียพยายามอย่างสุดความสามารถ จนพวกเลตันฝ่ามาถึงจะงอยแอฟริกา แล้วรถไฟก็หยุดลง อเล็กจึงรีบดูอุณหภูมิ ซึ่งเธอพบว่าอากาศข้างนอกร้อนขึ้นเรื่อยๆ พวกเลตันและเหล่าผู้คนจึงเดินออกมานอกขบวน และพบว่าพวกเขาสามารถอาศัยอยู่ในโลกภายนอกนี้ได้แล้ว เวลาผ่านไปสามเดือน ขณะที่เมลานีคุมรถไฟอยู่ เธอเห็นระเบิดลูกใหญ่ระเบิดอยู่ตรงหน้าเธอ จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่สิบ สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ตอนจบทำได้ดีมากครับ ประนีประนอมกันจริงๆ และซีซั่นสาม ทำได้น่าติดตามซีซั่นถัดไปมากครับ พวกเลตันจะอาศัยได้จริงๆหรือไม่ และเมลานีเจอระเบิดอะไรกันแน่ ขอบคุณสำหรับการติดตามซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ซีรีส์เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร รอติดตามชมนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ